เป็น Ultra นะ สูงสุดนะ ปรับอัตโนมัติไม่เอา เราจะเล่นที่ สอง เค แบบเต็มหน้าจอ ความคมชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอฟ เอส อาร์ ปิดไปเลย ถ้าเปิดก็ ปรับความคมชัดขณะใช้งานในเวลากดค้างเพื่อเพิ่มลด มันทำอะไร มันเพิ่มอะไรอะประสิทธิภาพคงที่พร้อมรักษาความคมชัดของกราฟิก รักษาด้วยเหรองั้นเราเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปดิ ความคมชัดของ เอฟ เอส อาร์ ฆาตกรจะเดินป่ะเหอะ มันจะไม่กดเลย ดูดิ ไม่กดเลย เป็น ไอ ห้าสี่สี่หกศูนย์ ตัวที่สองในล็อตนี้นะครับ สภาพสวย รุ่นแรกก็มา test ก็วิ่งร้อยกับเกม Resident Evil สี่ Remake คันนี้มา Dead by Daylight ก็ยังไม่วิ่งร้อยนะ แปดสิบ กว่า เก้าสิบ องศาก็ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบหก frame rate ได้ร้อยยี่ในฉากรอ ฆาตกร จะเดินหรือเปล่า นะ ใช่ปะ ถ้าเดินมันต้องกดแล้วดีว่าคนเต็มมันก็ต้องกดเลย จริงๆเลย เดี๋ยวเราเอามุมขวาออกก่อนนะ ให้เห็นเต็มฉากเต็มจอ อืม เต็มฉากเต็มจอกันไป หีบไอคอนที่จะระบุตัวผู้รอดชีวิต ผู้รอดชีวิตจะได้รับรางวัลเป็นแต้มเลือดเมื่อหลบหนีฆาตกรในการไล่ล่าได้สำเร็จนะฮะ ได้สำเร็จ กำลังโหลด วิ่งเบสที่ สามจุดสองศูนย์ ไม่มีบูท ภาพสวยดี ไป ชนะง่ายๆ เพราะว่าฆาตกรคงไม่เดิน ตรงนี้มีเครื่อง นี่ฉาก Resident Evil สอง Remake ถ้าจำไม่ผิด ใน Raccoon City ป่ะ ใช่ป่ะ อ้าว เฮ้ย มันเดินว่ะ คิมุระยูอิโดนแล้ว เสียงมันมาทางนี้เลยอะ เฮ้ย โดนสองคนแล้วอ่ะ ช่วยกันซ่อมหน่อยดิ เพื่อนโดนแล้วสองคนน่ะ เกมวิ่งสบายสบาย ละมุนละม่อมมาก มาดิ แอบนะเว้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ซี พี ยู โดนแบกไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเข้าไปในตัวอาคารกันนะ เพราะที่ตัวอาคารน่ะ มีเครื่องปั่นไฟอยู่เยอะ โอ้โห ซ่อมยังไงให้ระเบิดวะ มันมาแล้วเนี่ย ชัวร์โดนแน่นอน หือหือหือมาแน่ มันยังไม่มาว่ะ ไอ้เครื่องข้างนอกเสร็จก่อนเว้ย เดี๋ยวจะไปข้างใน ไปช่วยเพื่อน ไปเลย มีควัน เพื่อนเอ๋ย โดนแขวนตรงนี้เลยเหรอวะเอ้ย อย่า อย่า อย่าช่วยเนี่ย ช่วย ช่วยแล้วก็วิ่งสิครับ รออะไรเราก็ซ่อมสิครับ คนนี้ออก ออกไม่ได้นะกระจก เอ้ย ออกได้ดิ เออ งอกแงก งอกแงก ไปเร็วๆ เฮ้ย Dead by Daylight อัพภาพ อัพแพทนี้ภาพสวยขึ้นเห็นชัดมากเลยนะเนี่ย สวยขึ้นเยอะอยู่นะ ดูความคมชัดสิ อัพแพทอะ อัพแพท Tomb Raider อะ ดูดีเลย เอาอีกแล้ว โดนอีกแล้ว เข้าเฟสสองมันล้มตรงไหนวะเนี่ย มองไม่เห็นด้วย โดนปิดตาเหรอ ไงดี ซ่อมๆไป ลุย ตึกตัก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  เป็นอีกานี่ถ้าเป็นลีออนนี่ยิงให้ร่วงเลย เหลือสี่เครื่อง อีกคนนึงล้ม นอนอยู่ แต่ไม่รู้นอนตรงไหน ไม่เห็น มองไม่เห็น ยังไง อย่างน้อยก็ได้เครื่องแล้ววะ เครื่องเนี้ย ผู้หญิงผมขาวแซมม่วง ตัวละครที่น่ารักของเราคิดว่ามันจะมาไหม มันจะคาบมาดูไหม มาไหม มาปะ มาห้องนี้ปะ ไม่มา มาปะวะ มาวะ มาไม่มาไม่รู้แล้วมันตีเพื่อน ต้องซ่อม เฮ้ยไปแล้วตึกตึกตึกไปไกลแล้วเอาเฮ้ย โหแม่งกลับมาเครื่องนี้แน่นอน ไม่ต้องไม่ต้องมา เพื่อนแม่งโดนแขวนข้างบนอย่าวิ่งเสียงดังดิฮะ หาทางขึ้นไม่เจอเว้ย ไหนวะเพื่อนอยู่ไหนวะ เพื่อนไปแล้ว เนี่ยห้องที่ตอนนั้นเจอไอ้ ไอ้ ลิฟต์มันชื่อลิฟต์อะไรวะ ตัวที่มองไม่เห็นแต่แต่ฟังเสียงอะ Ripper เออ ใน Resident Evil สอง นะครับ รีเมค โคตรน่ากลัวเลย แคร์เลสฟิล มันไม่ตีผมเลยอะเพราะว่ามันหาผมไม่เจอ ผมมีคานเร็วไง สบายอย่างเงี้ยคานเร็ว โอ้ยยังไม่มีใครด้องเลยว่ะสามเครื่องแล้วเหลือแค่สองเครื่อง คิดว่าได้ไหมเครื่องเนี้ย มันจะมาซ้ายหรือขวาวะ ออฟฟิศ อุ้ยภาพคมชัดดีว่ะ อัพแพดคราวนี้ประทับใจเลย โดนไล่แล้วครับคิมุระยูอิ ไอห้าสี่สี่หกศูนย์เล่นเกมนี้โอเคอยู่นะ แม่งตึกตึกมาขนาดนี้กูไม่รู้จะแอบไหนเลยเนี่ย มันจะมาทางไหนวะไอ้นี่ save save ก่อน เฮ้ยมันไล่อยู่แถวเนี้ยอ๋อไปแล้ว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  ต่อดิ คิมุระยูอิแม่งจุกเก่ง ขึ้นชั้นสามไม่ได้ ถ้าเป็นในเกม Resident อ่ะมันจะให้ขึ้นชั้นสามได้ด้วย ไม่มีของมากั้น นี่ไง ดู frame rate สิครับ ร้อยแปด ร้อยเจ็ด นี่ไงล่ะ ไอห้าสี่สี่หกศูนย์เล่นเกมนี้วิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้งานโคตรคุ้ม บน Gen สี่ แอล ที เอ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ เรียบร้อยคิมุระยูอิหนึ่งหนึ่งหนึ่งเฟสเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะรีบไปช่วย ซ่อมนะเฮ้ย ตายห่าต้องช่วยคิมุระยูอิแต่เดี๋ยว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  มันอยู่ไหนวะ ไหนยัง ไปแล้วเนาะ แล้วมันอยู่ฝั่งนู้นป่ะ ชิบหายแล้วไม่ได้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  ไม่ได้ว่ะ ไปเลยปามีดโดนกูก่อนละเออ ก็แค่ปามีดโดนกูกูไม่ตายหรอก ถอนโทเทมแม่งเลย โมโห หนีไปคิมุระ เรียบร้อยคิมุระยูอิเฟสสอง ขึ้นไปซ่อมเครื่องปั่นไฟดีกว่า ดีไหมดี นี่ไงล่ะกูระเบิดโทเทมมึงแล้วขึ้นไปซ่อมเครื่องปั่นไฟชั้นสองขึ้นทางไหนวะอันนี้ทางตัน ขึ้นบันไดทางนี้ ขึ้นไปเจอมันเปล่า นี่ไงซ่อมเครื่องนี้เลย อ่ะดิอ่ะเครื่องสุดท้าย คิมุระยูอิอดทนไว้เพื่อนไปช่วยกันเลยเดี๋ยวผมซ่อมเอง เฮ้ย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 โอ้ย ไอ้ห่า นี่มันรู้ได้ยังไงอ่ะมันไม่ต้องรู้ดิจริงๆอ่ะ มันต้องไม่รู้ไม่ใช่มันไม่ต้องรู้ ช่วยคิมรอยยูอีไปผมเลือดเยอะผมเฟสหนึ่งผมทนได้อีกยาวนาน ไอ้กระจอกกูทนได้อีกนานนานแต่นานอ่ะกูบอกเลย เอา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 มาแขวนเอา เอาทำไมโดนแขวนล่ะ โอ้เอ้ยเครื่องเดียวเองชั้นสองมีชั้นไหนอีกไหมเฮ้ยตรงนู้นไง เฮ้ยมีเครื่องนึงจะเล่นก็เล่นให้ไกลมันถ้ามันไล่ตรงนู้นเดี๋ยวเราไปตรงนู้น ขึ้นไปฝั่งซ้ายมาเล่นขวาเก่งใช่ไหม ไปนู่นเลยเพื่อนไปวิ่งวิ่งเลย ไปชั้นสองบนนู้น หาทางไป ชั้นสองไหน มีผักใบเขียวกินเพิ่มเลือดไหม หาทางขึ้นก่อนเดี๋ยวแล้ว ล็อกหลบขึ้นไปซ่อม ล็อกหลบล็อกหลบ แถวนี้แล้ววะมึงซ่อมอยู่ไหน มาช่วยหน่อย วิ่งมาเจอกันแล้วช่วยกูด้วย เฮ้ย เห็นกูแน่เลย เฮ้ย อยู่ข้างล่างคงไม่ขึ้นมาหรอก ขึ้นเปล่าวะ กูตายหาไปแล้วหนึ่ง มาปะเนี่ย แอบให้มิด เอามา ตึกตึกมาต้องรีบนะ มันจะวิ่งทางนี้หรือมันจะวิ่งทางหลังวะ น่าจะวิ่งข้างหลังนะ เพราะมันเข้ามาจากทางนู้นมันเร็วกว่า เร็วกว่ามันจะวิ่งทางนี้ถูกไหม งั้นเราก็แค่แอบหลัง หลังโซฟานี่ไม่รอดแน่ เดี๋ยวไปดูก่อนเดี๋ยวมีไม่รอดวะ โอ้โหมันไม่เหลือแน่นอน ต้องออกประตูนี้หนีอ่ะ อุ้ย ขึ้นมาทางนี้แน่ ตึกตึกปุ๊บหนีเลยนะ ไม่ตึกว่ะ มันไปตีคนอื่นว่ะ ไม่ตึกไม่ตึก โคริง น้ำเย็น มาไหม มึงจะมาทางนี้ทำไม กูถามหน่อยเถอะ มึงไปทางอื่นไม่ได้หรอ มาแล้วเนี่ย โอ้ยมาแล้ว ให้มันไปไล่มึงก่อนแล้วกัน คนหนึ่งอยู่ไหนวะ คนหนึ่ง เฮ้ยไอ้ฮะ ไอ้จ้า โอ้ยไอ้โมโห คานหนีแม่งเลย บ้าเอ้ยจุกไม่ได้จุก ตายแล้วเนี่ย อย่า ไอ้บ้า นี่ เนาะรอดให้ได้นะเพื่อน คนสุดท้ายกูเชียร์มึงเต็มที่เลย รอดให้ได้นะเพื่อน โอ้ย ฮิมุระยูอิ แกคือ เดี๋ยวผมยอมเสียสละ เอาไอ้ห่าไม่ทันกดโดด กูไม่ยอม ฮิมุระยูอิไม่ต้องมาช่วย ซ่อมเครื่องปั่นแล้วหนีออกไปเลย นะ ชนะมันให้ได้ก็สะใจแล้ว เข้าใจไหม โอเค โอเค อ่าโอ๊ย กดผิด เฮ้อ เออ เออ เอ้ย เฮ้ย มึงมาเฝ้ากูมึงคิดผิดแล้ว อย่ามาช่วย โอ้โห มาทำไม กลับออกไป อย่ามา อย่ามาช่วยกู ช่วยกูไปกูก็ตายอยู่ดี มาแล้วมันมาแล้วไอ้ห่า จุกไปเด้จุกเร็วๆวิ่งเร็วๆ แม่งมาแล้วมันมาแล้วเห็นมันไหมนั่นน่ะเร็วๆไม่ต้องไม่ต้องมันมาแล้วหนีก่อน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ไม่เห็นแน่นอน โอ้ย แม่งฟังเสียงไอ้ส้นตีนแล้วนี่กูวิ่งวนออกดีกว่า โอ้โหเอ้ยร้องดังด้วยสิ แม่ง กูจะคานไปอย่างที่ที่มึงไม่คาดคิด เสียงร้องดังจริงๆนะกี้ที่วิ่งสวนไปมันไม่เห็นนะน่ะ เออ power supply กินไฟไป สองร้อยหกสิบสองจุดสี่ วัตต์ กูคานไปในทิศทางที่มึงไม่คาดคิดแล้ว ไอ้คิมุระมันเก่งยังวะ ฮะ คิมุระมันเก่งขนาดนี้เลยวะรู้แล้วเดี๋ยวกูเดินตามมึงแล้วก็ ไม่ไม่ ไม่ไม่ทำอะไรเลยเออ ก็คือเล่นนานอ่ะมันไม่มีเวลากำหนดนี่แพ้ชนะก็แค่ซ่อมเครื่อง ถ้าเราอยู่นานๆก็จบ ถูกป่ะ หนีก่อนไหม ไอ้ห่าเห็น ชิบหายแล้ว ไม่นะ ก้มหลบ ไปแล้วเฮ้ยโดนนะขวาน่ะไอ้ชาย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 า คิมิระช่วยกูด้วย กูจะคานไปในที่ที่มึงไม่คาดคิด กูจะคานไปในที่ที่มึงไม่คิดว่าจะมีกูอยู่ จุดไหนอ่ะฝันไปเถอะที่จะรู้ มึงคานได้แค่นี้เหรอวะไอ้ห่าสเต็ปคานสั้นมากเลย ช้าเหลือเกิน คิวระแม่งเก่งแม่งอยู่นาน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวถ้าอยู่นาน เฮ้ยแค่พูดเก่งอะอย่าวิ่งมาทางนี้ อย่าแล้วกูก็โดนแทนมึง แล้วมันจะอุ้มกูไหม ไม่รู้แหละแต่กูคานไปที่อื่นก่อนแหละ มันก็จะจำว่าเราคานทางนี้แน่เลย คานไปในห้องเย็นเนี่ยมันต้องจำถูกไหม ไอ้พวกนี้มันจำเก่งเราจะคานไปที่อื่นคานขึ้นบันไดแม่งเลย เออกูจะคานไปให้ไกลแสนไกล คิมุระอย่าโดนพอ เราเลือดเหลือเท่าไหร่ว่าจะตายแล้วนี่หว่า อย่าบอกนะเลือดออกตายก่อนนะ คิมุระเคนชิน มัตโตไซ ดูแล้ว คานไปที่ตรงนี้ดีกว่ามันไม่รู้แน่นอน ห้อง save ห้องถ่ายรูปห้อง save มาไอห่ามันเจาะรูวะวะ เพื่อนห้อง save เพื่อน เรียบร้อยจบปวดเล่นแล้วแพ้ นี่ห้องที่เอารูปมา ฉายนั่นเอง เป็นห้องที่ล้างรูปของ ภาค Resident Evil สอง กูอยู่ในเนี้ยมึงเห็นกูไหม อะเด็กเหนื่อยอ่ะ เหนื่อยหาบอกเลย ไม่มีทางเห็นจนกว่าจะมีนอกจากจะมี perk หรือเขาอนุญาตให้เห็นให้เห็นคนสุดท้ายที่คานเพราะจะเสียเวลา จริงด้วยแม่งอนุญาตให้เห็นแม่งโผล่มาข้างหลังได้ไงวะอ้าวโอ้โหแม่งมีรูอีกค่ะ ปล่อยกูไปเถอะกูคนสุดท้ายนะ ใจมึงนี่จิตใจดำที่หาย จิตใจกูนี่ดำเปี่ยมไปด้วยโอเลี้ยงเลยนะ ไม่เป็นไร ชิวๆ มาดูสภาพสินค้ากัน ถูกบูชายัน ออกเกม ทำงานดีถ้าเกมจะเล่นลื่นเลยทำงานก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ องศาก็ หกสิบ ตัวนี้นะสบายมาก ออกจากเกมดิ อืม เป็นสี่คอสี่เทสนั่นเอง ดังเดิม เหมือนที่เคยเทส อุณหภูมิก็ใกล้เคียงกับตัวที่แล้วเลยเพราะว่ามันมาล็อตเดียวกันความสวยก็ พอกัน เมนบอร์ดก็สวยเหมือนกันสองชุดนี้คือแบบงามมาก เนี่ยใส่แรมสิบหกกิก ดี ดี อาร์ สาม ใช้งบไม่เยอะเล่นสนุก แต่ถ้าจะ Resident ก็ไอ้นี่นิดนึงมีก็ตอนโหลดหน่อยๆแล้วก็เล่นได้นิดหน่อย ไม่ใช่นิดหน่อยเขาเรียกอะไรเล่นได้ลื่นเหมือนกันเออ แต่ถ้า Elden Ring ไม่น่าได้ไม่น่าได้นะ สี่สี่หกศูนย์ คิดว่านะ อาจจะต้องเป็นสัก ไอ เจ็ด ใน Gen สี่เนาะ Elden Ring มี patch ใหม่ด้วยออกมาโคตรน่าเล่นเลย ราคาก็ นะ เอาเหลือง เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ถอดการ์ดจอถอดทำไมเราผิดจะถอด ซี พี ยู การหนักเลยเนี่ย ล้างก่อน นี่นะครับ สวยเหมือนกันเลย สวยเหมือนตัวแรกในล็อตนี้เลย ดูดิ bus number เหมือนกันหรือไม่เหมือน จำไม่ได้ด้วย เอ็กซ์ ห้า สาม สอง บี สอง แปด สี่ เฮ้ย bus number เหมือนกันป่าวะ แต่ว่า serial number ตรงข้างๆนี่เป็น สาม เดี๋ยวนะมองไม่เห็น สาม สามแปด แปดห้า อ่ะ เป็นสามแปดแปดห้า แต่ bus number เป็นอย่างนี้ ใช้ดี ดีเลย ตรงนี้ไม่เห็นเพราะย้อนแสงใช่ปะถ้ามาจิ้มใกล้ๆก็มืด ต้องตรงประมาณตรงนี้ โอเค แล้วก็ด้านหลังสวยงามมากบอกเลยครับ ราคาย่อมเยาด้วย สวยงามมากด้วย โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็เดี๋ยวถ่ายรูปลงขายนะครับ ขอบคุณที่รับชมมากครับ
ยามราตรียังฝันถึงวันเก่า ภาพวันที่เรายังคง กอดกันไว้ อุ่นแค่ไหน ยังคงตามหลอกล้อนทุกเวลา หลับฝันในห่วงนิทรา ยามหลับไหล ไม่ไปไหน